วสันตาหลวงใหญ่ขี้มันพายมา บรรจบครบขวบปีเดือนนั้นผ่านดาดูการสิน ยินเสียงลมพันตองให้ละอองกะกวกไง สากุณคันไข่ ฟังเสียงแจ้แจ้ทองกระดังกองอยู่ป่าไผ่ หอมกินดวงดอกไม้ท่านยาพืชนานา นี่เป็นยามน้อยแต่หาผืนผ้าผืนนานามาตุ้มห่มหนาวหัวลมดวงตองกายสาบันเจ้าสันสาย ป่าเพณีแต่หลวงเพิ่นหากได้พาสั่งก่อกะทำบุญให้เป็นเทือนควรเนตรมันกะทำเพียรสร้าง เลืองเลืองพอเจอกันเทื่อหนึ่งสวมผู้โตผู้เฒ่าเพิ่นพาสร้างก่อกุศล จังว่าในมือนี้ทั้งเจ้าภาพผู้เป็นต้นได้ตกแต่งแปลงหาทั้งคณะมวลมิตรญาติใกล้ใกล้กมารวม รวมกันเข้าโหมบุญทั่วเขตทินตั้งเป็นกองมหากฐินถวายทานแด่พระเจ้าผู้เนายังทินสถาน กฐินทานทอดนั้นมีตามบางฤดูกาลผลของการกฐินทานนักมากมีหลายล้น องค์พระทศพลจี มีนิทานไขเอื้อนอ่านโยมมือ เกียรติถึงตอนความทุกข์ได้ทุกทรมานโดนนะ ย้อนผลบุญเที่ยวสร้างบ่เคยทำแต่ศาสตร์ก่อนเกิดมาในศาสตร์นี้จังได้ทุกข์หาทอนนอนน้ำดินกินกะเขินขาดคอ นสอนโอ
มีถามด้วย ไอติมตอนไหนจะมาถามดูดิ
อาหังมนุ
ไอติมยังไอติมยังไม่มา ต้องต้องมาอีกรอบสอง มาอีก มาตามมาอีก
ใน ครั้งนั้นตินนาบางเกิดเอาอยากทานรวมกองกุศลได้นี้ คิดอยากโมทนาบุญรวมกฐินเศรษฐีเจ้า สิแก่เผาทานยานคนยังโยนาเวทนานาสมเพศฝูงหมูสนสิก้าวทวงนินทาเว้าได้ก้าวควัน ในตอนนั้นจังได้เก็บเอาใบไม้มาหุ้มห่อยังกายตัดสินใจแก้เผาไปขายเพื่อเงินรวมบุญเศรษฐีเจ้า ตินนาบางกันเอ้ยเอาเงินไปเข้าโมทนาดอมเพิ่นเศรษฐีก็เลยว่าตินนาบางเอ้ยส่วนว่าเงินคำแม่แก้วพอแล้วบ่หับทาน อันหนึ่งนั้นที่ขาดอยู่คือไม้ ตินหน้าบางก็เลยไปในสืบมา ทางหลวง หลวงความมาที่ทำแล้วโมทนาดอมทานพอแต่ทานทอดแล้วสวรรค์ฟ้าสั่นสะเทือน จนสะเทือนถึงเจ้าเย็นพ้นยงยังเทพเทวาพากันดูนำเข้ามาย่อเหนียวสมน้ำ แม่เอ๋ยแม่นสิทุกข์ยากลำให้เจ้าหำขันยิงทานแน่เดือ
บ้านน้องหิน บ้านน้องหินหน้าบ้าน
แสนกันดารอุปสรรคของพาปันเพมา ให้คอยทนทำสร้างทางทางไว้ทาแน่ กุศลมันจะเงียนตามคำสอนพุทธเจ้าคนิ่งพอยาสิไว้ บาปดือบุญนี่ก็ไว้ บาปดือบุญนี่ก็ ใดหากมีอยู่ในกายใจยาสิไลสินทานให้มันเพียรกระทำไว้ คือดังในคติขอนิทานก่อนสิ อังคือนางเท้าตินหน้าบานได้ทำทานข้างนั้น สละเผานุ่งทาน ขอฝากโยมทุกท่านมีที่ทานทั้งหลายอย่าสิไหลลืมความแห่งพระองค์พุทโธทาน ตินนาบานท่านผากุศลมาอยู่ทรงมีสมบัติมากดนความจนกะหังหาย บุญกุศลสม
เออเออบ่ยากหรอกบ่ยากหรอกกับเขาว
เป็นคนมันมีทรัพย์บ่อึดจนความแค้นกะดังปานข้าวเกีย
ไม่ยากหรอก
เจ้ามาทานในวันนี้ให้มีดีดังว่าดีโยมเด้อให้พยาโรคาอายุยืนยิ่งดนความจนนาน
ท่านนี่ตัวเนาะ
ให้ห่างไกลเด้อสาธา ยุ จังบาบาทนี้นั้นหันมาฟังบอนเรื่องหันมาฟังบอนเรื่องบอนสิเกิดอานิสงส์อานิสงส์กฐินทานห้าประการนี้ไว้ ไผ ผู้สร้างทางกา ทั้งกฐินสิสิ้นบาปตาบสัวชีวิตนี้บ่มีเศร้าว่าเก้ามอง จังมาขอที่หนึ่ง สิมีโยกง่ายไว้สิปกปงสิบ่ลงกองบุญสิเกิดขึ้นในโยม บุญสิสูสติตังบ่ลงตายตั้งเที่ยงขอที่หาตายแล้วขึ้นสู่เมืองเมืองป่าบ่มุนมอง นี่ละโยมพี่น้องพ่อและแม่ผู้ทำทานจงเบิกบานโยมสาเตือนมาโนประนมน้อง อาตมาในสั่งห้องเบา สำนวนก่อนเอื้อนอ่อนอานิสงส์กฐินทานเบาย่อๆพ่อยผู้หอมขบวน คำเสียเบาตลอดล้วนจนละเอียดเอาหมดนิทานไก่สุนทรโพธกาอยู่ไกลยังเย็น จ ลืมพรเอาไว้หยุดคำไขไว้นี่ก่อนนะขอพักผ่อนโจบทก่อนไว้แต่เพียงเท่านี้ พอดีแล้ว เสียงไว้ลงเสียงไว้ ลงก่อนเด้อ
เช็คเช็ค ขอสวัสดีนะพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ
ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มาก
ซึ่งมื้อนี้ก็เป็น มื้อร่วมบุญ
แม่นแม่นบ่
เอ่อร่วมบุญกฐิน
บ่อันหลวง
นะครับ
อันหยังก็หลวงพ่อเป็นของท่าน
กฐินสามัคคี
ก็แม่นเฮ็ดหน่อยมันสิได้มากแน่นอน
นะครับ
ได้คือเก่าที่ได้น้อยได้หลายได้อยู่กับใจ
ซึ่งจะนำไปทอดถวาย
ใจบริสุทธิ์ ได้มาค่ามหาศาล
เป่าเป่า
อยู่วัดเขาหลุกนะครับ
ท่านเก้าล้านสิบล้านบ่มีใจบริสุทธิ์มันก็ได้น้อยละพี่น้องแทนที่ที่ได้บุญกลับได้บาปพี่น้อง
ซึ่งในช่วงนี้ก็ญาติพี่น้องนะครับก็กำลัง หลั่งไหลเข้ามานะครับ อนุโมทนาบุญนำ
ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง
นะครับ ถือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงบุญ กฐินนะครับ ซึ่งหลายวัด
โตะโฮมพี่น้องพี่น้องมาเฮ็ดบุญกะมาโฮม
นะครับ หลายวัดหลายว่า บ่ว่าสิเป็นวัด บ่ว่าสิเป็นที่พักสงฆ์ นะครับในช่วงนี้ก็
โตะโฮมบุญ
ถือว่า กับสำหรับโรงทานก็กำลังหลั่งไหลเข้ามา นะครับที่มาถึงมาฮอดเมื่อกี้นี่ก็ ลงหนึ่งมั่นแจวครับ
ครับผมแซ่บปู่ย่าตายาย
หอมหอมห่อนห่อน
กินข้าวโอ้ท่านนายกปะเนี่ย
จากคุณแม่หนูไข่พร้อมครอบครัวนะครับ
โอ้เห็นแต่หลังก็จำได้
และก็แม่จำป
ท่านนายก
ี และก็แม่สีนะครับ
เมื่อนี้มากินข้าวกับปู่ย่าตายายทักทายพี่ทักทายน้อง
ร่วม
ผู้ข้า
ในการ จัดลงทานนะครับหนึ่งมั่นแจว ถ้าพี่น้องนะครับ อ่าที่ ไกลไปไกลมานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับถึงโรงทานนี่ หลากหลายนะครับ ยี่สิบกว่าโรงทานนะครับตามที่แจ้งไว้นะครับ ตามที่แจ้งลงทะเบียนไว้นี่ ยี่สิบกว่าโรงทาน ดังนั้นที่เห็น ผ่านมาแล้วนี่ ก็จะได้สา อ่าเพิ่นให้ทาน อ่าพี่น้องก็ที่ได้บุญน้ำเพิ่น อ่า ส่งเสริมนะครับ
ไปเขาเขาจัดมาไป
นี่แหละครับรุ่นสมัยพระเวสสันดร พี่น้องคงจำได้เนาะ นี่เขาเอิ้นยุคพระเวสสันดรครับ เอ่อเพิ่นท่านฮอดลูก <laughs> บ่ธรรมดานะครับ เออเพิ่นท่านฮอดลูกเพิ่น เออ ถ้าเพิ่นมีบุตรพ่อโหลหรือมวย ขนาดนี้สองคนยังท่านครับ
สทประวุฒิพี่น้อง
อันนี้พี่น้องเฮากะ มีกำลังในการท่าน นะครับแตกต่างกัน
เครื่องเสียงเล่าเป็นคนบริการพี่น้อง
เออ เพราะว่าสิเป็นเกี่ยวกับ โรงท่านน้ำยาขนมจีน โรงท่านส้มตำจังสิ บ่ว่าสิเป็นโรงท่าน หนึ่งมั่นแจวที่กำลังมาห่อนๆอยู่ตอนนี้ สำหรับโรงท่านที่มาแต่เช้ามืด เป็นโรงท่าน ผัดมีนะครับโรงท่านผัดมี จากทีมงานสภาเทศบาลตำบลถาวรนะครับ มาแต่เช้า หมอฮอแต่ฮอน เอาเรียนเชิญพี่น้องสัมผัสได้ครับ โรงท่านแต่ละโรงคงจะบ่ซ้ำกัน นะครับตามที่
ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งเจ้าของโรงท่านมื้อนี้พี่น้อง
ไม่แจ้ง สำหรับไอศครีมนะครับแจ้งเข้ามาแล้ว กำลังมานะครับแจ้งมาแล้ว อ่าน้องๆหนูๆเด้อ อ่า ข้อไอศครีมเตรียมตัวไว้ครับ สองแฝดว่าหันไปใส่ละ เออในการแออัดยัดเยียดกะ เว้นระยะห่างเด้อ นะครับบ่แม่นว่าเปิดเมืองแล้วแล้วจะสิเปิด บ่มีระบบระเบียบบ่แม่นครับ ขอกฎหมายยังเข่งอยู่ ดังนั้นก็เฝ้าระวังซอยกันนะครับ เพราะว่าที่เป็นอสมล่ะนะครับอสมเพิ่นก็ดูแล เจ้าของพื้นที่ นะครับ
สภาพโรงทานพี่น้อง มื้อนี้หลากหลายโรงทานพี่น้อง มาเด้อมาเอาบุญกฐินสามัคคีพี่น้อง มาเอาบุญนำกัน
ครับสำหรับโรงทาน
โรงทานไอศครีมพี่น้อง
ไอศครีม นะครับมาถึงแล้วครับ
เอาการเอาสองงานเอาไปให้ตาด้วย
เกินบ่ได้เกินหลบว้าวเลย
<laughs>
ซึ่งโรงทานไอศครีม
ได้คุกคนได้คุกคน
ซึ่งก็เป็นครอบครัวของ
ได้ทุกคนพี่น้อง
เดี๋ยวยายไปให้ตา
คุณพ่อสายเมืองธิดานะครับ ครอบครัวของเพิ่น
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่น
ก็มี
เอฟ ซีเพียบเลยพี่น้อง
คุณ อำไพ
นั่งจองคิวรอ
ครับครับ อำไพบุญแก้ม
ยาวเหยียดเลยคิว
บุญแย้มโอ้ย
ถ้าพองนั่งพองยืนพี่น้อง ผู้คิวยาวก็ได้นั่ง
คุณพรทิพาคุณชื่น
ผู้คิวจ้อคิวสั่นก็ได้ยืนพี่น้อง
คุณแสงเดือน
โอ
ผมนางล่อง
้ย อาจารย์ก็มาคือกันซะเนี่ยอาจารย์มาทำบุญ
นอสอกนกวัน สะน้อย
เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย
นอสอมนวิ
โอ้ ข้าราชการบำนาญพี่น้อง
ครับ
มนวิตี
มาร่วมทำบุญกฐินนำกัน
สอนสำโล นอสออุไรวัน
ขอให้ได้บุญเยอะๆครับผม
ยอดสำโลง นอสอมุกทิมาน
พี่ใหญ่
ดอนขัน
ลุงคำปัน
นอสอสี
มือนี้มาเอาบุญคือกัน
ดา
เอาบุญ
บ่ไปปลูกผักแล้วหดผักแต่เด็กเลยมือนี้
แดง นอสอสุนันทาวงเพ่ง
โอ้บ่ทันลงบ่
คุณวิไทย
โอ้ยว่ามันลงไปแล้ว
เมืองศรีดา คุณ
โอ้ไอ้ทิดข้านเราอยู่
วีรชัยเมืองศรีดา
เออเอา ทิดมันเรามาเมื่อใดก็จัดการได้เลย
น้อย แหลมแท้ คุณอุดรผู้ระบาดนี่ว่ามีผู้ใดหู้ นะครับมันเป็น
ไอ้ก็ยืมไม่จักโตเนี่ยเปียงไปละเสียงแหบหมดแล้ว
เออบอกเอาเจ้าเป็นอสม เอาประชาสัมพันธ์นะครับลงท่าน สำหรับของทีมงานเทศบาลตำบลถาวร ผมกระเบื้องตามเนื้อหาแหละครับมาแจกใหม่ สำหรับโรงทานนะครับเปิดเป็นทีมงานเทศบาลตำบลถาวร นำโดยนายก ถาปณิตกันหาวัฒนานนท์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือนายกเอียงนะครับนำทีมงานโรงทาน
สู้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 เอ้ยคนดีเสียงหล่อตัวเนี่ย
ผัดมีนะครับ ผัดมี มาแต่เช้ามืดนะครับมาแต่เช้ามืดเลย นะครับ พี่น้องก็ ไปสัมผัสได้นะครับมาจาก พี่น้องทางห้องต่อนะครับหมู่ที่หก ผู้เชี่ยวชาญในการผัดหมี่ นะครับ ถึงทีมงานนะครับของนายกเอียง นะครับ นางถาปณิกันหาวัฒนานนท์นี่ ตั้งเป็นโรงทานนะครับเกี่ยวกับผัดหมี่ ซึ่งอร่อยอร่อยนะครับ ดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับสัมผัสได้พี่น้องเฮา ซึ่งมาจากหมู่ที่หก นะครับหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดนะครับที่
ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง
ผู้ที่ ปฏิบัติในการทำ นะครับเป็นผู้
ในหน้างาน
สำหรับสมาชิกนะครับ ทั้งสองเขตนี่ก็ เอาเขตที่หนึ่งก่อนเนาะ สำหรับเขตที่หนึ่งก็ นำโดยท่าน ประธานสภา สำเนาจงพิไม้ นะครับ
ครับอีกจักหน่อยก็สิพาพี่พาน้องเข้าไป
และก็ท่าน สท
โรงครัวโรงท่านพี่น้อง
วิเชียร ศิลปษา แล้วก็สทอภิชาเทพราช
ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศสดๆพี่น้อง
ส ท ประวุฒิพิพลนอกสท พรเพ็ญทองดล
ที่นั่งตำแหน่ง
สทศิริมา
ห้องอยู่นั่นคืออดีตย่าพอกำนันพี่น้องกำนันสุพลนิ่มหัตถาพี่น้อง
เบญณรงค์ ออกไปเนาะ อันนี้สำหรับเขตหนึ่งนะครับ
กำนันอดีตกำนันตำบลถาวรพี่น้อง
สำหรับ สมาชิกสทเขตสอง ซึ่งก็มี อันสทแสงชนะพันธ์นะครับ
อ่ะกงกิ่ง
รองประธานสภา
action หน่อย action หน่อย
และก็สทโขมอ่อนว่าที่
กงกิ่งพี่น้องกงกิ่งเออมาเอาบุญมาเอาบุญ
สท ทองแดงทุนนอกสทประมวลลัมมนา
เอาพี่น้อง
ส
สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้พี่ให้น้อง
ท สมคิดธีระแสง
เบิ่งซ้ำนี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้มา เอาบุญกฐินเป็นวันรวมกฐินสามัคคีพี่น้องเป็นบุญกฐินบ้านเฮากฐินสามัคคี
และสอท่อวันหน้าเล่าบบุตร
หมู่ที่สอง
โอ้เขิดอยู่เนาะ
หมู่ที่สองพี่น้อง
น้องลาเกือบตก
บ้านถาวรหมู่ที่สองบ้านน้อย
เอ้ยอากา
สำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแห้งสำบายสุขหูสุขคน
ล่อง ประสบที่พ้นนอก
อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน
ล่องสนิตาวิชาที่ปรึกษา
ขอให้มีเงินมีทองใส่สุขหูสุขคนเด้อพี่น้อง
วินัยพุทธิชาตินะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับ ที่